เสร็จแล้วจ้ามาลุ้นไปด้วยกันพรุ่งนี้นะคะรวยรวยปังๆกันนะ ลุ้นแนวทางกันสนุกสนุกนะคะ วันพรุ่งนี้ โอ้ยลืมเขียนหวยรัฐให้ด้วยเนาะ เหนื่อยทำต่อไม่ไหวค่ะ เอาไม่มีที่เติมเลยเนาะ รัฐบาลไปไม่กี่ตัวค่ะ อืม ไม่ต้องแล้วเนาะ ต้องละมั้งแค่บอกผ่านๆก็ได้เนาะ ไปสองสี่สองค่ะสองสี่สองนะคะ ไปสองสี่สอง แล้วก็สองสี่เจ็ดแต่คิดว่าสองสี่เจ็ดท่าทางจะเต็มหมดแล้วเนาะ สองสี่สองสองสี่เจ็ดสามตัว นะคะ เอาแบบ ไปกันเล่นๆนะคะลุ้นกันสนุกสนุกเนาะ รัฐบาลไทยให้ ไปนั่นแล้วกันเนาะ ซื้อลอตเตอรี่เนาะ ให้ถูกกฎหมายนะคะ นะอันนี้ลาวสตาร์ของเรา แล้วก็ชุดรวมวันนี้ก็แตก เยอะนะรูดรูดแตก รูดเข้านะคะรูดเข้าอันนี้รูดเข้าปังๆเยอะเลย อืม เลขท่าทางจะเหมือนเดิมนะศูนย์จะมาอีกเหรอ แต่หุ้นแน่นอนศูนย์ต้องมาอยู่แล้วล่ะเนาะ <laughs> หุ้นยังไงก็ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ศูนย์มี แต่ว่าฮานอยของเราวันนี้ก็ก็มีศูนย์รอบนะรอบแรกนะรอบพิเศษนะ ศูนย์มารอบเดียวนะพรุ่งนี้ไม่แน่ อาจจะสองสามรอบอาจจะ มาทุกรอบนะพรุ่งนี้นะ ไม่แน่ไม่นอนเนาะศูนย์ของเราเนาะ เบิ้ลวันนี้ยังมาเลยเมื่อวานมาสามวันนี้มาเบิ้ลหนึ่งก็ยังดี <laughs> คนชอบเบิ้ลนะ คนชอบเบิ้ลรูดแต่เบิ้ลก็เจ๋งแล้ว ก็ได้กำไรแล้ว แต่นานนะร้านลาวสตาร์เราไม่เบิ้ลพรุ่งนี้มาแน่นอนเบิ้ล ให้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย เบิ้ลมาพรุ่งนี้ ลาวสตาร์ แต่หุ้นมาอยู่แล้วล่ะหุ้นมีนะเบิ้ลพรุ่งนี้นะ หุ้นมีนะเบิ้ลพรุ่งนี้เพราะเห็นสังเกตดูเลขเรียงอยู่ เห็นมีเลขเรียงอยู่นะ อืมเนาะ มาแน่นอนมีมี จำไม่ได้ว่าอันไหน อันไหนที่มี อะไรนะ มีเลขอะไรมั่งอะ ถ้ามีหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สองเก้านี่มาแน่นอนเบิ้ล เลขเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล นะ จำไม่ได้ว่าอันไหนนะ สังเกตเห็นอยู่ว่ามาเห็นอยู่ ศูนย์หนึ่งอะไรเนี่ยเนาะ ชักจะอ่อยแล้วเหนื่อยง่วงนอน <laughs> ใช่เลยค่ะ อดนอน นอนตื่นมาตื่นนิดหนึ่งนอนไปนิดหนึ่งตื่นมาอีกแล้ว โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้นอนละพักผ่อนนะคะ ลุ้นกัน รัฐบาลด้วยพรุ่งนี้ เอาชุดไหนดีเล่นรัฐบาลเนาะ ชุดนี้ถ้าจะสวยนะ ชุดของลาวสตาร์เนาะ <laughs> มีสองสีด้วย สองสี แต่ไม่มีเจ็ดนะสิ ชอบเจ็ดด้วยเนาะ ชอบเจ็ดด้วย โอเคนะคะ ประมาณนี้ค่ะ รวยๆปังๆ ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ